กลายเป็นประเด็นร้อนเลยนะคะ สวีไคเฉิงสารภาพรับนอกใจหลังดื่มเมาทำให้จางเทียนอ้ายเสียใจนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง กลายเป็นประเด็นร้อนนะคะ หลังจากที่นางเอกสาวจางเทียนอ้ายที่โด่งดังจากซีรีส์เรื่อง Go Princess Go ในปี สองพันสิบห้า นะคะ ได้โพสต์คลิปเสียงสวีไคเฉิงที่ยอมรับว่านอกใจนางเอกสาวหลังจากดื่มหนักจนเมาไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นนะคะ พร้อมกับข้อความทำผิดซ้ำซากหวังว่าผู้หญิงทุกคนจะตาสว่างนะคะ หลังจากนั้นในวันเดียวกันสวีไคเฉิงก็ออกมาโพสต์ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คร่าวๆว่าอยากขอโทษทุกคนที่ได้ทำร้ายความรู้สึกจากเรื่องนี้อย่างจริงใจ และโทษตัวเองว่าจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ไม่ดีพอ ขอโทษครับ และขอโทษนางเอกสาวจางเทียนอ้ายด้วยที่ตัวเองได้ทำให้ได้รับความคับข้องใจทำร้ายความรู้สึกในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตัวเขาเองก็รู้สึกเสียใจมาก และได้แต่โทษตัวเองที่ไม่สามารถปกป้องนางเอกสาวในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้และได้ออกมาชี้แจงไทม์ไลน์ตัวเองคร่าวๆว่าได้รักๆเลิกๆกับนางเอกสาวหลายครั้ง และเกิดความผิดพลาดในช่วงเวลาที่เลิกรากันก่อนจะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อกลับมาคบกัน ตัวสวีไคเฉิงเองก็ทุกข์ทรมานจากความผิดพลาดที่ได้เกิดขึ้น จึงขอเลิกกับนางเอกสาวและสารภาพในอีกสองวันถัดมาหลังจากบอกเลิกกัน จึงเป็นที่มาของคลิปเสียงดังกล่าวที่นางเอกสาวได้ออกมาโพสต์ในเว่ยป๋อนั้น จากนั้นก็รักๆเลิกๆและจบความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบ เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะโดยตัวพระเอกเองก็ยืนยันว่ารักนางเอกสาวด้วยความจริงใจและไม่เคยเสียใจกับรักครั้งนี้เลยนะคะ และต่อไปจะเข้มงวดกับตัวเองให้มากขึ้น ในอนาคตหวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่กระทบกับใครและขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ โดยพระเอกหนุ่มกล่าวขอโทษกูลี่นาจาด้วยที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอต้องมาเกี่ยวโยงในเรื่องนี้นะคะ ส่วนนางเอกกูลี่นาจาก็ออกมาปฏิเสธ พร้อมแชร์คลิปเสียงของจางเทียนอ้าย เธอไม่ใช่มือที่สามแต่ก่อนไม่ใช่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่อนาคตยิ่งไม่ใช่แน่นอน คลิปนี้ทำให้เธอตาสว่างว่าที่แท้จริงพระเอกหนุ่มเป็นคนยังไง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะในปี สองพันสิบเก้า ก็เคยมีรายงานว่าจางเทียนอ้ายกับสวีไคเฉิงกำลังคบกันค่ะ โดยทั้งคู่เคยถ่ายซีรีส์ด้วยกันเรื่อง Young and Beautiful นะคะ หลังจากนั้นนักข่าวจับภาพขณะฝ่ายชายไปรับจางเทียนอ้ายที่สนามบินได้ โดยฝ่ายชายเอาใจใส่ฝ่ายหญิงอย่างดีเลยนะคะ ด้วยชื่อเสียงและความโด่งดังของทั้งคู่ไม่แปลกใจที่สื่อจะจับตามองในตอนนั้นนะคะ ประกอบกับก่อนหน้านี้ทั้งคู่ต่างก็แทบจะไม่มีข่าวเรื่องความรักกับใครมาก่อนเลยด้วยนะคะ และทั้งคู่ไม่ได้ออกมาปฏิเสธว่าคบกัน แล้วข่าวก็เงียบไปจนกระทั่งมามีประเด็นคลิปเสียงข่าวอีกรอบก็คือรอบนี้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง แอดหมูก็ขอเป็นกำลังใจให้จางเทียนอ้ายและสวีไคเฉิงทั้งคู่ด้วยนะคะ ให้เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนไปค่ะ และอยากฝากให้ติดตามดูที่ผลงานของทั้งคู่กันดีกว่านะคะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆจากช่อง muwanloveseries กันอีกนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า